สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anya แปดเก้าเก้า dd คลิป random นี้มาในหัวข้อ ถ้าคุณพร้อมเขาก็พร้อมใช้ชีวิตไปด้วยกัน อันขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่ ช่วยบอกอันด้วยเถอะว่า ถ้าคุณพร้อมเขาก็พร้อมใช้ชีวิตไปด้วยกัน ใช่ไหมคะ ขอพลังงานตัวตนของคุณสิบใบนะคะ The Star ค่ะ เก้าไม้เท้า Lover ค่ะ Page of Pentacles ค่ะ เจ็ดถ้วยค่ะ Knight of Cups ห้าเหรียญค่ะ ขอพลังงานอีกสามใบค่ะ แปดไม้เท้าค่ะ Wheel of Fortune เจ็ดเหรียญ แปดเหรียญค่ะ โทษค่ะ แปดเหรียญ Knight of Pentacles ค่ะ หนึ่งเหรียญ ค่ะ พลังงานตัวตนของเขาคนนี้ เป็นคนที่อยู่ในราศีกุม ธาตุลม มิถุนตุลกุม เป็นคนที่ทำงานหนักในความสัมพันธ์ ที่ผ่านมาเขามองว่าตัวเขาเองเป็นตัวเลือกของคุณ คุณอาจจะให้เขาเป็นแค่ตัวเลือก เป็นทางเลือกของเขา เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกของคุณ เขาก็ยังไม่มั่นใจ ว่าความรักที่เขามีให้คุณนั้น คุณจะเก็บไว้หรือคุณจะทิ้งไป แต่เขาก็ยังไม่ละความพยายาม เขายังให้คุณ เป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา อันมองเห็นว่าโชคชะตา กาลเวลา และสิ่งที่เขาได้สะสมมา เป็นความรักที่เขาพยายามหยิบยื่นมาให้คุณ กำลังจะถึงเวลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลง เขาจะได้รับความรักจากคุณ เขาจะมีคุณในชีวิตอย่างที่เขา ปรารถนาเอาไว้ ที่ผ่านมาเขาทำงานในความสัมพันธ์ เขาเป็นฝ่ายรุก เป็นฝ่ายให้ ทีนี้เราลองมาดูพลังงานตัวตนของคุณนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูพลังงานตัวตนของความเป็นคุณ สิบใบนะคะ ได้ Wheel of Fortune เหมือนกันนะคะ คุณและเขาจะเกิดการเปลี่ยนแปลง จะมีการหยิบยื่นให้กัน ความรัก ราศีสิงห์ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็มานะคะ ราศีกัน ขอพลังงานอีกสองใบค่ะ หนึ่งไม้เท้าพยายามจะออกมาสองรอบนะคะ ราชินีเหรียญ ใต้ไพ่ เป็น Judgment โชคชะตากำลังจะเปลี่ยนคุณกับเขา ให้เป็นคู่รักเป็นคนรัก ความรักที่เขาหยิบยื่นให้คุณมาตลอดเวลา เขาให้ด้วยใจปรารถนาดี ให้ด้วยใจที่มั่นคง เขามีความทุกข์อึดอัดใจเหลือเกิน ว่าทำไมคุณจะเปิดทางให้เขาได้เข้ามาในชีวิตของคุณ ให้ได้สานต่อความสัมพันธ์อันดีกับคุณ เขาคิดแล้วคิดอีกคิดจนมั่นใจได้ว่า ถ้าหากคุณลองเปิดใจให้เขาคบเขาให้เขาเข้ามาในชีวิต เขาก็จะเป็นทุกอย่างให้คุณ เขาใช้ความอ่อนโยน ความปรารถนาดี ความมีเมตตา ความเอื้ออารีเอื้ออาทร ใช้กับคุณ บางคนคุณอาจจะเป็นราศีสิงห์ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นคนที่เกิดในวันอาทิตย์หรือวันที่หนึ่งหรือวันที่สิบเอ็ด คุณและเขาอาจจะเป็นราศีสิงห์หรือราศีกัน หรือคนที่เกิดในเดือนกันยายน หรือคนที่เกิดในราศีกันลัคนากัน ธาตุดินพฤษภกันมังกร เขาหยิบยื่นความรักให้คุณมาตลอดนะคะ คุณเป็นเหมือนราชินีของเขา เป็นโลกทั้งใบของเขา เป็นความรักของเขา เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณ เขาอยากมีคอมมิตเมนต์ อยากมีมุมที่มีความสุข ได้ไปเที่ยว ได้เป็นครอบครัวกับคุณ ทีนี้เรามาดูพลังงาน ว่าสถานการณ์ต่อไปของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรคะ ขอพลังงานบอกด้วยนะคะว่า ถ้าคุณพร้อม เขาก็พร้อมใช้ชีวิตไปด้วยกัน ใช่ไหมคะ ขอดูพลังงานของคุณทั้งสองคน เก้าไม้เท้าค่ะ ขอพลังงานสิบใบค่ะ ผู้หญิงเก้าเหรียญนะคะ ไพ่เก้าเหรียญ ขอพลังงานอีกแปดใบ สิบเหรียญค่ะ จากเก้าเหรียญจะเป็นสิบเหรียญแล้วนะคะ Hangman The Moon Lover ค่ะ Justice ค่ะ ขออีกสามใบค่ะ ขอพลังงานอีกสามใบนะคะ Empress อีกสองใบ สิบถ้วยค่ะ The Fool ค่ะ พลังงานออกมาสดใสนะคะ อัศวินถือเหรียญค่ะ ก็จะเข้ามาแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของเขาที่มีต่อคุณ เขาทำงานหนัก จากคนที่ฐานะ เริ่มจากการนับหนึ่ง จนเขามีเก้าเหรียญ เป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์พูนสุขพรั่งพร้อมมีกินมีใช้ มีเงินมีทอง บางคนอาจจะมีเงินเก็บมากขึ้น กลายเป็นคนที่มีเงิน มีความพร้อมแล้วที่จะใช้ชีวิตคู่กับใครสักคน แต่พลังงานเขายังดูนิ่ง ยังดูครุ่นคิดอยู่ในใจว่า คุณจะพร้อมที่จะเข้ามาใช้ชีวิตกับเขาไหม เพราะว่าเขาก็มีทุกอย่างแล้วนะ เขามีเงิน มีหน้าที่การงาน ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะ เป็นสิบเหรียญ เขายังไม่แน่ใจว่าคุณจะเปิดโอกาสให้เขาไหม ถ้าเขาขอคุณเป็นแฟน คุณจะรับรักเขาไหม ถ้าเขาขอคุณแต่งงาน คุณจะยอมสละโสดแต่งงานกับเขาไหม แต่ตัวเขาเองมีความรักให้คุณล้นใจ โชคชะตาบอกว่าถึงเวลาแล้ว ที่เขาจะได้รับการตัดสินที่ยุติธรรมเสียที เพราะเขาให้คุณเป็น Empress ของเขา เป็นราชินีในดวงใจของเขา เป็นผู้ชายที่แสนดี เป็นผู้ชายที่ดีที่เพียบพร้อมสำหรับเขา เขามองคุณเพียงคนเดียวตลอดมา และตอนนี้เขาก็พร้อมที่จะเป็นครอบครัวกับคุณแล้ว คุณจะให้โอกาสเขาได้ไหม เขาอยากมีลูก มีเด็กน้อย มีเด็กตัวเล็กๆในครอบครัว อยากมีลูกกับคุณ อยากอยู่ร่วมกับคุณ อยากใช้ชีวิตกับคุณ อยากไปเที่ยว ไปชมนกชมไม้ ไปใช้ชีวิตกับคุณ ถ้าคุณเข้ามาในชีวิตของเขา เขาก็จะก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะยอมให้เขาเข้ามาในชีวิตของคุณไหม เขาเดินทางมาแล้วนะ เขาเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาแล้ว แม้ว่าคุณจะไม่มีสิ่งใดมาการันตีให้เขาแน่ใจได้เลยว่าคุณจะให้เขาเป็นที่หนึ่ง แต่เขาพร้อมที่จะให้คุณเป็นที่หนึ่ง ถ้าคุณพร้อม เขาก็พร้อมจะมาใช้ชีวิตไปกับคุณ เขาขอเข้ามาในชีวิตคุณได้ไหม เขาจะหยิบยื่นความรักความอบอุ่น หยิบยื่นเงินทองข้าวของต่างๆที่เขาหามาได้ เขาจะยกให้คุณทั้งหมดใจ ทั้งหมดตัวและหัวใจ ขอให้คุณเปิดโอกาสให้เขา หากคุณพร้อม เขาก็พร้อมที่จะร่วมใช้ชีวิตไปกับคุณ ค่ะ ขอให้คุณมีความสุข สงบร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ